ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ 5 จุดในบ้าน ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 1. ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิงผนังห้องน้ำ ตามหลักเบญจธาตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนความหมายของธาตุไฟ ส่วนห้องน้ำ ห้องส้วม คือธาตุน้ำ ซึ่งตามธรรมชาติ น้ำจะดับไฟ จึงถือเป็นธาตุที่กระทบหรือพิฆาตกัน 2. ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือขอบประตู เพราะประตูเป็นจุดที่ไม่มั่งคั่ง กระแสที่วิ่งลอดไปลอดมาจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย 3. ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ขานบ้าน เพราะขานบ้านจะกดทับองค์ ทำให้พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกกดเอาไว้ ไม่สามารถช่วยได้อย่างเต็มที่ 4. เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามเป็นห้องน้ำหรือเตียงนอน ถือว่าไม่แสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 5. ห้ามวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิงเสาที่ลอย เสาลอย แสดงถึงความไม่มั่นคง การเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวางในที่ที่ไม่มั่นคง เรื่องข้อห้ามของการวางของศักดิ์สิทธิ์ไว้ตามจุดต่างๆ ถือเป็นความเชื่อที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณกาล แต่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลในการพิจารณา แต่เพื่อความสบายใจ การเชื่อคำโบราณก็ถือว่าไม่เสียหาย เพราะส่วนใหญ่มักจะมีเหตุผลของความเชื่อ และให้ผลดีเสมอ แต่ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องใส่ใจ ซึ่งได้รวบรวมหลักควรและไม่ควรปฏิบัติ มาให้ศึกษากันต่อไปดังนี้ การเลือกจัดตำแหน่งห้องพระที่เหมาะสม การเลือกสถานที่จัดวางห้องพระ เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว จะเลือกจากตำแหน่งที่เสริมธาตุไฟจากการจุดธูปเทียนบูชา ทำให้พลังบวกเพิ่ม ส่งผลให้สมาชิกทุกคนในบ้านร่มเย็น มีแต่ความเจริญในชีวิต และหน้าที่การงานมั่นคงนั่นเอง แต่ถ้าใครยังเลือกไม่ถูกว่าจะจัดห้องแบบไหนดี ลองมาใช้หลักการจัดห้องแบบง่ายๆ ที่เรารวบรวมมาให้ดังนี้ 1. ห้องพระควรเป็นห้องที่อยู่ชั้นบนสุดของบ้าน เนื่องจากพระเป็นของสูง การวางพระต่ำกว่าคนในบ้าน ถ้าหากมีการเดินข้าม การนอนคร่อม หรือการหันปลายเท้าเข้าหาพระ ย่อมไม่เป็นมงคลแก่ตนเอง ทางนี้การเลือกตั้งห้องพระไว้ชั้นล่าง ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพียงแต่จะมีข้อจำกัดขึ้นมา เช่น ต้องพิจารณาว่า ห้องที่จะอยู่ชั้นบนเหนือห้องพระ เป็นห้องน้ำหรือห้องนอนหรือไม่ ถ้าใช่ก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ควรจะเปลี่ยนมุม ดังนั้นจึงควรจะเป็นห้องว่างที่ไม่มีคนอยู่เลยจะดีกว่า 2. ห้องพระควรจะอยู่ในตำแหน่งที่มีการระบายอากาศได้ดี เนื่องจากการบูชาพระจะต้องจุดธูปเทียนบูชา หากเป็นตำแหน่งที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ก็จะทำให้รบกวนสมาธิของผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในห้องพระ อีกทั้งอากาศที่ถ่ายเทได้ดี ยังช่วยลดอันตรายจากควันไฟ และเปลวไฟไม่ให้ไหม้บ้านได้ 3. ห้องพระควรอยู่ที่บริเวณที่สงบ เป็นมุมที่ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน เพื่อเป็นการรับพลังที่กระจัดกระจาย ตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ถือว่าตำแหน่งหน้าบ้านเป็นตำแหน่งโชคลาภ ส่วนตำแหน่งทางหลังบ้าน ถือว่าเป็นตำแหน่งบารมี ดังนั้นการจัดฮวงจุ้ยห้องพระ จึงควรเลือกจาก2ตำแหน่งดังกล่าว เพราะจะช่วยเสริมพลังบวกให้ได้มากที่สุด 3. ห้องพระควรที่จะหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศมงคล ถ้าหากไม่สามารถเลือกตำแหน่งห้องพระในทิศตะวันออกและทิศเหนือได้แล้วก็ ให้ตั้งหิ้งพระและองค์พระวางหันหน้าไปทางทิศนั้นๆ 4. ห้องพระที่ติดกับห้องนอน ควรต้องระวังเรื่องการวางเตียง ห้ามหันปลายเท้าเข้าหาห้องพระเด็ดขาด กรณีที่หันหัวเตียงไปที่ห้องพระก็ต้องพิจารณาด้วยว่าตำแหน่งขององค์พระ หรือตำแหน่งของโต๊ะหมู่บูชานั้น ติดกับหัวเตียงหรือไม่ เพราะถ้าติดกันเมื่อเรานอนบนเตียง อาจได้รับอิทธิพลจากธาตุไฟ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ปวดหัวง่าย หรือนอนไม่ค่อยหลับนั่นเอง 5. ห้องพระไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องน้ำถือเป็นธาตุน้ำ ส่วนห้องพระที่ศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นธาตุไฟ ตามกฎเบญจธาตุ ซึ่งธาตุน้ำนั้นจะดับธาตุไฟ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องวางห้องพระติดกับห้องน้ำ ก็ควรหาตู้มาบังผนังห้องน้ำ แล้วหันไปทางทิศอื่น ถ้าไม่เช่นนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของพระจะเสื่อม เนื่องจากถูกพลังของน้ำหักล้าง เชื่อกันว่าร้านค้าไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวางให้คนภายนอกเห็น เนื่องจากจะมีคนแกล้งนำเอาของสกปรกมาทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ในกรณีที่บ้านมีพื้นที่จำกัด เราก็สามารถเลือกจัดที่บูชาพระในจุดที่เหมาะสมได้ โดยอาจจะใช้เกณฑ์การจัดเช่นเดียวกับห้องพระ นอกเหนือจากเรื่องการจัดวางห้องที่เหมาะสมแล้ว ชี้เฉพาะย่อยลงไป เป็นเรื่องของการวางตำแหน่งโต๊ะหมู่บูชา ดังนั้นควรใช้หลักจัดการดังนี้ 1. ห้ามตั้งโต๊ะหมู่บูชาในห้องนอน โดยเฉพาะคนที่มีคู่ครองแล้ว แต่ถ้าจำเป็นก็ควรใช้ฉากกั้นเป็นสัดส่วน ห้ามปะปนกันโดยเด็ดขาด 2. ไม่ควรตั้งโต๊ะหมู่ตรงบันได หรือใต้บันไดเด็ดขาด ต้องหลีกเลี่ยงให้ดี 3. หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา ต้องวางเลี่ยงขานบ้าน 4. หิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา ต้องตั้งให้ไกลจากห้องน้ำ ไม่ว่าจะอยู่เหนือหรืออยู่ใต้ก็ตาม 5. โต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระ ก็ไม่ควรวางพิงผนังห้องน้ำเช่นกัน สรุปคือหลีกเลี่ยงห้องน้ำให้ดีที่สุด การจัดตั้งหิ้งพระบูชาตามหลักฮวงจุ้ย การจัดหิ้งหมู่บูชาพระ ต้องถูกต้องตามหลักของพุทธศาสตร์และฮวงจุ้ย นอกจากจะมีความสะอาดเป็นระเบียบแล้ว ต้องสวยงามอีกด้วย เพราะความสวยงามและสะอาด จะช่วยสะท้อนพลังที่ดี ให้ทวีคูณเป็น2เท่า แต่ถ้าทำตรงกันข้ามแล้วก็จะเปลี่ยนเรื่องมงคลให้กลายเป็นอัปมงคลเลยทีเดียว ดังนั้นเราจึงมีคำแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ หิ้งบูชาและองค์พระต้องสะอาดอยู่เสมอ หากปล่อยให้สกปรก คนในบ้านก็จะเจ็บป่วย ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เราควรเปลี่ยนน้ำเปล่าและดอกไม้สดที่บูชาพระเป็นประจำ อย่าปล่อยให้ดอกไม้แห้ง หรือเฉาเด็ดขาด เพราะจะทำให้คนในบ้านมีชีวิตที่ไม่มั่นคง หิ้งพระไม่ควรอยู่เหนือประตูซึ่งเป็นทางเดินเข้าออก ถ้าจัดหิ้งพระในมุมที่พลุกพล่าน จะทำให้คนในบ้านมีแต่ความวุ่นวาย หิ้งบูชาพระไม่ควรหันไปทางประตูห้องน้ำหรือห้องครัวเด็ดขาด มิฉะนั้นคนในครอบครัวจะเจ็บป่วย เงินทองรั่วไหล คนในบ้านขัดแย้ง สำหรับคนที่พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโด ควรตั้งหิ้งบูชาพระให้สูงกว่าระดับศีรษะ หากตั้งหิ้งบูชาต่ำกว่าศีรษะ ก็จะทำให้คนในครอบครัวไม่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรืออาจจะถึงขั้นลดตำแหน่ง ถ้าตั้งหิ้งบูชาพระขนาดใหญ่ จำนวนองค์พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหิ้ง ควรมีจำนวนเป็นเลขคี่ เช่น 1 3 5 7 หรือ 9 องค์ เป็นทั้งความเชื่อตามหลักฮวงจุ้ย และความเชื่อของไทย ห้ามลงท้ายด้วยเลขคู่เด็ดขาด ไม่ตั้งหิ้งพระบูชาไว้ใต้คาน ไม่เช่นนั้น ดวงชะตาของคนในบ้านจะถูกกดทับ จะทำให้ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง และมักจะมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่เสมอ เราไม่ควรมองเห็นหิ้งพระบูชาได้จากนอกบ้าน เพราะจะถือว่าเป็นการตั้งที่ไม่อยู่ในมุมสงบ แต่ถ้าเป็นร้านรวงหรือค้าขาย ก็ถือว่าไม่เป็นไร